เอิมอยู่กับเกมชิคเอ้ยไม่ใช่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 ขอสุขสันต์วันปีใหม่นะครับทุกคนนะ Happy Birthday ฮิมะ Happy New Year นะ วันนี้เราจะมาทำลายซีเตอร์ตัวนี้กัน แล้วก็ค่อยทำลายตัวนั้นนะครับนะ <laughs> มาทลายแทนมาไปกันอีดำโอเคครับนะเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่า เราไม่ได้ทำลายตัวนี้นะครับ เราจะทำลายตัวนู่นนะครับนะ
ไม่มีไม่มี
เออที่จริงผมก็ทำหายเหมือนกันนะซีเตอร์ตัวเนี้ยที่จริงผมก็ทำหายนะเอ้าซี
ไม่มันอยู่ข้างหลังนี่ไง
ใช่ที่น้องผมไม่อยากให้ทำลายเพราะว่าน้องผมขี้หวง และน้องผมก็เอาตัวที่น้องผมทำพังแล้วมาให้ผม
มันกลายเป็นประตูหัวขาดไปแล้ว
ใช่เหมือนน้องผม เออ แล้วตอนนี้ก็แดดร้อนมากเลย
มาทำลายกันแล้วพวกเราก็ยังเห็นหน้าตุงตุงซากุระอยู่เลยนะ
ฮะนะ
หน้า3,000 ล้านปีก่อน
ดำ น้องผมมันก็แบบเนี้ยแหละนิสัยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่น่ายุ่งตรงที่บอกใช่เอาอันนี้อันนี้แก้วพี่เอามาแก้วพี่ มาเราจะทำลายตัวที่มีแขนกันนะ
นี่ไงหน้าตุงตุง
โอ้
ไม่มีไม่มีไม่มีนั่นไง
อะไร แต่คนดูไม่เห็นไง เออยานี่คลิปผมเดี๋ยวแบนช่องเลย เดี๋ยวแบน
ช่องครับ
บล็อกเอ้าทำไมมีช่องแล้วมันคอมเมนต์ได้ไง โอ้ยเราจะทะเลาะกันหรือทำลายอ่ะมาเริ่มจาก
ทำไมไม่ทำ
มา มึงทำลายเองนะ แม่งโคตรอึดเลย คุณทนายแท้ไม่ได้คุณแท้ครับคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
แข็งอุ้ย
แข็งแล้ว
มาดูส่วนข้างในไม่มีเหี้ยเลย
มันแตกแล้วครับ มันแตกตรงไหนครับโอ้ข้างในมัน
อะไรเนี่ยอหย่างวะนี่
คือขี้อย่างไงมันจะทำอะไรมันแตกเดี๋ยวก่อนวางไว้ก่อนตอนผมจะลองหักตรงนี้ดูนะครับนะไม่เดี๋ยวโคตรแข็งเลย
ระวังขานิ้วตัวเองด้วย
ผมหักขามาได้แล้ว
เอาไปถ่ายนี่ก่อน อุ้ย
ตรงไหนแตกบ้างครับ ไม่ มันมีแขนอยู่แล้วก็
แขนข้างนี้มัน โอ้ย ถึกตีน
<laughs> เชียง
เดี๋ยวนั่นน่ะ
โอเค แทนพี่ไปเปิดกล่องจากอะไรวะ งานเทศกาลเขาวงกต พี่ได้เคียวมาแล้ว มันเนี่ย มันคือเคียว มาทำลาย อันนี้ไม่ใช่ของผมนะ แล้วเนาะ
แต่ผมไม่เล่นแล้วอะ
มันยังไม่ตายอีกเหรอ เดี๋ยวไปฟิต ไปฟิตก่อน
เดี๋ยว วางไว้ตรงนี้ อุ้ย ไม่โดน เหี้ย อุ้ย โดน มา มาอยู่ตรงนี้ ตายแน่มึง
ไม่ มันเป็น มัน มา คราวนี้ใช้แรงสุด สุดวีละ โอ้ โทษ โทษ ร่างกายมันแตก
ส่วนนี้มันยังไม่แตกเลย แต่ตรงนี้ มา มา มา
คลิปนี้โคตรยาวเลยอะ ยาว 5 นาทีแล้วนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ทาอะไรหน่อย เมื่อกี้ไม่ได้เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ สงสัยต้องใช้เคียวยมทูตแล้วแหละนะ เคียวนี่ไม่ได้เอามาฟันคอเดอะซีเตอร์นะครับ มาฟันคอน้องผมแทน อย่า อย่า
เอาอยู่
ไม่ มันเป็นอมตะ มันเป็นอมตะบ่
รอบฆ่าทุงทุงมันก็งอแล้ว
มันกลายเป็นสปังกี้ตัวมาแล้ว เฟส 2 ของ นี่คือเฟส 10 อู้ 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 เดี๋ยวเช็ดกล้องก่อน ไม่โดนครับ นั่นเราขอตัดไปตอนที่เราทำลายเสร็จแล้วกันนะ โอเคไม่ต้องตัดแล้วครับ เอาตีนเหยียบเลย มันอาจจะแรงเลยก็ได้
อื้อหือ
อู้ มันแตกนิดนึง
มา
โยน โยนเลย
ช่วยถือนะ
ถือเลย โอ้ยไม่ต้อง เอามันมาก่อน เอามันอยู่ไหน
โว้ย
มันคือขี้แล้ว ได้เวลา โยนมันทิ้ง
อย่าเบิ้ง
เยี่ยม เยี่ยมไปเลย มาคลิปจบคลิป
ทำให้มันพังเล็กกลายเป็นขี้มานู่น
ได้ได้ได้
คลิปแม่งนานชิบหายทุง
ไม่คลิปนั้นยาว1 นาทีกว่าเลย อันนี้ปาไป7 นาทีกว่าเลยนะ
อยู่ไหนแล้ววะ
นี่ไง เราจะจดจำแกไว้ เจ้า The Book ไม่ได้ซีเตอร์
เพื่อนมันบอกว่ามันเดี๋ยวเพื่อนทำไมมันเป็นแบบนั้นวะ
ก็รู้ดิแทน เดี๋ยวพี่จะลองดูเข้าป่าเลยนะ ไว้ดีมาดีนะพวก จบยัง
ยังยังยัง
คลิปนี้ยาวกว่าทุงทุงอีกนะ ขอโทษนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปเฟรดดี้ฟัตแบร์นะครับ
โอเค จบ
ไป จบจบ
บ๊ายบายลืมกดไลค์ได้นะ